ลัคนาราศีเมษ ดวงประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดวงการงาน งานเป็นปัญหาค่อนข้างมาก อาจจะมีความผิดพลาดเสียหาย หรือมีคนคอยขัดแข้งขัดขา งานสะดุดติดขัด ดวงการเงิน การเงินมีสภาพคล่องตัวมากขึ้น ถึงแม้ชีวิตจะเหนื่อยหน่อย แต่ก็ได้เงินมากขึ้น และมีโอกาสถูกหวย หรือมีโชคจากการลงทุน ดวงความรัก ความรักมีความมั่นคง ซื่อสัตย์และเข้าใจกันมากขึ้น คนรักเป็นเพื่อนที่ดีและนำเรื่องดีๆมาให้ ช่วงนี้มีโปรนะครับ ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จาก สามพัน บาท เหลือ หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อชั่วโมงนะครับ เมื่อมาดูดวงในเดือนเกิดบวกลบ สิบ วัน ถ้าหากใครนะครับมีรายได้น้อยกว่า สามหมื่น บาทต่อเดือน อาจารย์สิงโตก็ลดให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นกัน ช่วยจนกว่าเพื่อนๆจะรวยเลยแล้วนะครับ ใครที่ควรมาตรวจดวงในช่วงนี้ ได้แก่คนที่เกิดระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า เดือนมกราคม เมษายน กรกฎาคม ตุลาคม คนเกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบเจ็ด เดือนกุมภาพันธ์ พฤษภาคม สิงหาคม และพฤศจิกายน คนเกิดระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า เดือนมีนาคม มิถุนายน กันยายน และธันวาคมครับ